คูวินดี้สวัสดีครับ แต่ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรามาเจอกันนะครับ ชาวพัทยาคิดถึงไหมครับ คิดถึงเหมือนกัน
ฮะ มันเป็นยังไงนะ มันมืดเหรอ
หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกับงานคูวินดี้มากนะครับผมพวกเราก็
นี่เหรอ ไม่รู้อ่ะ
อาจจะมาในวงสุดท้ายแต่ก็วันนี้พร้อมจะมอบความสุขให้ทุกคนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปในโชว์ถัดไป เราไปแนะนำตัวก่อนเลยไหมครับ เริ่มจากทางไหนดีฮะ
จะกลุ่มก่อนไหม
อาจจะกลุ่ม
ก่อนเลยก่อนกลุ่มก่อนไป 7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
สวัสดีครับผม Peemwasu ครับ
สวัสดีครับผมคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับผม Jinwook ครับ สวัสดีครับผมฮาร์ทครับ
สวัสดีครับไทยครับ
สวัสดีครับ Khunpol ครับ
สวัสดีครับมาร์คคริสครับ สวัสดีครับจังทีครับ
สวัสดีครับอลันครับ
สวัสดีครับเน็กครับ
สวัสดีครับเอครับ
สวัสดีครับ Phutatchai ครับ
นะครับก็อยากจะขอบคุณพี่ๆครูแฟนไทยมากเลยนะครับที่ชวนพวกเรามานะครับ
ครับ เอ เอเล่นมุกแบบที่บอกพี่
อะไรอะ
เล่นมุกที่
อ๋อ
ห้องพัก
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆอาจารย์แฟนไทยมากเลยนะครับ
อ๋อ เอเอ
ครู
อาจารย์
คือเขาแบบ
เข้าใจได้
เอาสุดจริงๆ อาจารย์เลยอะรอบนี้
ครูฟาเรนไฮต์
ครูฟาเรนไฮต์โอเค บอกแล้วว่าจะต้องมีคนช่วย ครับผม ก็ วันนี้คนเยอะมาก มองไปทางไหนก็มีแต่คนนะครับ
ถูกถูกอันนี้ก็ถูก
ก็เลยอยากบอกว่าเนี่ยจะเดินไปไหนมาไหนอ่ะ ระวังนะครับ ระวังจะตกหลุมรักนะครับ เพลงต่อไปครับ Watch Your Step
Very like important moment. Important moment.
Yeah, bro.
โอเคนะก่อนที่เรา มาจริงจังกันหน่อยดีกว่า
เอาละเงียบเลยนะเงียบเลยนะ
ทุกคนตั้งใจฟังสามเพลงเมื่อกี้ที่เราโชว์ไปนะครับมี Watch Your Step Feeling แบบว่าอู้ เฟี้ยว และ Feeling แบบว่าอู้เนี่ย เราเนี่ยไม่ได้โชว์เพลงนี้มา 3-4 เดือนแล้วครับ แล้วเพลงนี้ผมบอกเลยถ่าย MV ที่ทะเลนะ
ชอบแล้วชอบไง
มาพัทยาเนี่ยทุกคนนึกถึงอะไรครับ นึกถึงทะเลใช่ไหม
ถูก
แต่ตอนนี้เราอยู่เขา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเธอรักเขาไม่ใช่เราไง
เมื่อกี้เธอแล้วเขาไม่ใช่เราปุ๊บลุกเก็บของออกเลยเมื่อกี้ ตรงนู้น
อย่าเพิ่งไป
หยอกหยอก
อยู่ด้วยกันก่อน
อยู่ด้วยกันก่อนนะ
อย่าเพิ่งแก้วอย่าเพิ่งแก้ว
เฮ้ยผมมี เรื่องอยากถามทุกคนครับผมตอนนี้
เอาละ
ว่าไงฮะ
คืองี้ครับ ทุกคนเคยอยู่ใน relationship อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไหมครับที่ ในอีกจักรวาลหนึ่ง 666 Wi-Fi password เป็นรหัส Wi-Fi บ้านเรา และในสายตาเขาอะ เราอะก็เป็นแค่น้องชายคนหนึ่งเท่านั้น
โอ้ยเจ็บจี๊ด
ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเรา take care เขาได้ดีแค่ไหน เขาอะก็ไม่ยอมให้เราออกจาก brother zone สักที เคยไหมครับ
เคยไหมฮะ
ไม่เคยหรือไม่ตอบ
ไม่เคยเพราะเป็นพี่
พี่ฮาร์ทนะ แต่ผมรู้จักจักรวาลคุณแต่ก่อนจะถึงจักรวาลคุณผมก็มีจักรวาลเป็นของตัวเองเหมือนกัน
เป็นเล่นพูดเป็นเล่น
คือผมเชื่อว่าจักรวาลที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยคือผมเชื่อเลยนะว่าคนที่คูวินดี้วันนี้ เคยแอบชอบเพื่อน เคยอยู่ใน friend zone หรือใครวันนี้ใครมากับเพื่อนแต่เราไม่ได้คิดกับเขาแค่เพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเพลงต่อไปนะครับช่วยพวกเราร้องด้วยนะครับผม
จริงครับอย่างพี่ฮาร์ทพูดนะครับ เพลงต่อไป แค่ ไหนแค่นั้นนะครับผม ไม่ได้มีคนตะโกนมาเอาได้เลย
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน
Take a picture.
Yeah
Picture picture
มานะทุกคน ถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะฮะ
อันนี้อาจจะเป็นวิดีโอก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งกลับบ้านกัน
กับพวกพี่ศิลปินกับพวกเราด้วยแบบหลายหลายคนนะครับ
ครับผม เอาตบมือดิรออะไรอ่ะ เก่งมากเลยทุกคนพูดอะไรก็ทำตามหมดเลยผมชอบจริงๆ
ครับผมฮะ
ครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงใหม่ของเราด้วยนะครับ เพลง Transformer ครับ ถ้าใครอยากดู MV หรือว่าติดตามพวกเราเพลงอื่นๆเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube ธนาเลโบครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ วันที่ 6 ธันวาคมครับ ก็เป็นวันครบรอบของ BUS นะครับ ก็อยู่ด้วยกันมา 1 ปีแล้วนะจ๊ะ
1 ปีแล้วนะเจ้าอ้วน
เอาเป็นว่านะทุกคนเจอกันครับทุกคนที่ Happy BUS Day ใช่
นั่นแหละครับ
ใช่
ครับผม ก่อนที่เราจะไปสนุกกันเพลงต่อไปเนี่ยผมขอพูดเลยทุกคนผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบทนี้หมายถึงว่าเป็นแบบตัวแบบเล่าเรื่อง
อ่าโอเค
อยากจะบอกก่อนที่จะไปสนุกกันเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเรียกว่าทุกคนที่นี้เคยมีความรักใช่ไหมฮะ ไม่น่าเคยเงียบขนาดนี้เคยมีความรักใช่ไหม แล้วผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็อยากมีความรักที่ อ้ากันเลยกันทีเดียว ครับผม ผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยอยากมีความรักที่ดีแต่บางทีเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ดีขนาดนั้นเพราะเราคือมนุษย์มันไม่ 100% อยู่แล้ว แต่ความรักอ่ะคือการให้ใช่ไหมครับ คือการที่เราให้คนคนหนึ่งไปเยอะๆเนี่ยให้ความรักไปให้เงินให้ทองให้อ้อมกอดให้ไปแต่สิ่งที่เราได้กลับมาจากคนที่ไม่รักเรา ก็คือคำโกหก หลอกลวง ต้มตุ๋น
เฮ้ย
ต้มไก่ อร่อยมายังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนะกลับเฮ้ยต้มไก่จังบอกอร่อยเมื่อกี้
ต้มไก่เลยนะอร่อย
อร่อย
เฮ้ย นั่นแหละฮะ แต่ผมจะบอกทุกคนว่าช่างมันเถอะครับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือเขาโกหกอะไรเงี้ยเพราะยังไงเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีคุณค่าต่อชีวิตเราเลย
โอ้ยแรงอ่ะ
ถูกไหมเอ้า
แรง
เอาหรือว่ามีไหมล่ะ
ไม่มีเออ
ไม่มี ซึ่งเขาไม่มีอ่ะ คนที่ผมจะบอกทุกคนนะสุดท้ายนี้แล้วพอคิดไม่ออกแล้วจริงๆเมื่อไหร่เมื่อนี้แหละผมจะบอกทุกคนว่าคนที่หลอกเราแล้วแล้วจากไปแล้วนะครับ
เมื่อไหร่ก่อนตอนเนี้ย
จากไปเลยไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีกเพลงต่อไปมันชื่อเพลงว่า Liar
เพลงนี้นี่เอง
ครับผม แล้วก่อนจะจากไปคืนนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราอยากจะขอบคุณพี่แบน ทุกๆคนเลยที่ทำให้โชว์นี้complete มากครับ ขอเสียงให้ band ของพวกเราหน่อยครับ
ขอเสียงให้พี่แบนหน่อยครับ
บุคคลที่ทำให้ ไม่แห้ง
ครับ
ครับเราทุกคนนะครับผม ครับผม สำหรับคืนนี้ขอบคุณมากนะครับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ 7 8 9
ขอบคุณครับ โดยสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
กลับบ้านดีๆนะดึกแล้ว
สวัสดีครับ
ดึกแล้วนะกลับบ้านดีๆเปียวเข้าใจไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน
เจอกันที่รัก
ตามกันครับ
See you บ๊ายบายครับ
จุ๊บจุ๊บ
บ้านดีๆกลับบ้านดีๆจ้ะ